เฮ้ยเอาอีกแล้ว โดนอีกแล้วโอ้ โอ้ โอ้เฮ็ดเอปีเลยหุ่น อุ้ย คักอีหลีนี่ นี่ หักขาเลย หางนี่อุ้ยปลาคอปลาช่อนปลาช่อน ฮ่าฮ่า เบิ่งสิคุบลงเบิ่งเป็นตายอยู่บ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกพ่อเฮ้ย ได้บ่ โอ้ติดอยู่นอกพี่ ใช้ใหญ่ปะเนี่ยว้าวตัว ถึกบ่ รูน สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี กับบรรยากาศแรงๆเนาะ มื้อนี้บ่าวสิพามาเลาะยามเบ็ดกบอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะ มาทางนี้บ่ลุง มากับลุงเนาะสองคนเนาะ อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าพี่น้อง เป็นจังไดเพิ่นมาใส่ไว้เนาะแต่บ่าว Athit มายามนำหลัง มายามนำเพิ่น ในแถวนี้บ่ เบิ่งห้อยเก่าจ้ะติ ห้อยจะไปไส ได้ห้อย เดือนหนึ่งนี่โอ้ บ่ถือว่า ร้อนอยู่เลย คือว่ามีแต่ร้อนแท้นี่ คือบ่เห็นจัดให้แหน่จักบาทจะได้ เนาะ เอ้างัวมันสิมากินข้าว ฮะหลังนี่ แม่นแล้วนี่ถึกแล้วหลังนี่นี่ โอ้โหคักอีหลีพี่น้อง โอ้ใส่ใส่ โอ้ยตัวใหญ่เติบเนาะ นี่ <laughs> พูดไปแล้วพูด อ่ะพูดเอาเลยลูก นี่ ใส่ของเลย หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ไปลังต่อไปเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลังนี่โอ้ตัว นี่นี่นี่มึงก่อนบัดนึงโอ้ ตัวเปิดเอาเลย เออแถวหลุมนี่ถึงเนาะแถวหมองแบะบ่กินหรืองัวกิน สองแต้มที่สอง จัดไปสองแต้ม ไป <laughs> ใส่ จุดที่สามจุดที่สามบัดนี้เฮ้ยเอาอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ โอ้ โอ้เฮ็ดเอปีเลยหุ่น อุ้ย คักอีหลีนี่ นี่ หักขาเลย ขาใส่ของ แต้มที่สามแล้ว <laughs> อยู่ลุ่มบ่ถึงเนาะบ่อยู่เทิงบ่ถึงเนาะ มันแห้งบ่มันแบบมันมักอยู่ในหม่องซุ่มๆเนาะ คือจิแม่นมันหลีในแถวนี้เนาะ แถวเป็นป่าหญ้านั่น โอ้เอปีเลย สามแต้มสามแต้มสามแต้ม ไก่เข้ามาแล้ว อันนี้เด้ มิดบ่ บ่ได้ใส่บ่ คือสิใส่นี่ มีห้อยเด้ นี่โอ้หลูตัวนี้ โอ้บ่ถือรูดเห็นห้อยคุณอยู่ หลังนี้ก็มีเนาะโอ้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้ เฮ็ดเอเป้เลยนี่ โอ้ คักแล้วคักแล้ว นี่จับขึ้นมาเลย เฮ็ดเอเป้เลยตัวบักใหญ่หนึ่ง คือว่าเลยกบเลยดูนี่เนาะมันใหญ่เลย เริ่มสิลงห้องแล้วนี่ จะน้อยเขาเกี่ยวเขาก็ลงห้องเลย มุ้ยมองอยู่เลย เสียบเงี่ยวไว้ขึ้นเนาะได้แล้วก็ได้ ไปหลังต่อไป แต่จักตัวเลยลุงพลสี่ห้าบ่ ห้าบ่หรือสี่ห้าเนาะ สี่บ่ หลังนี้บ่ถึงเนาะ เหงื่ออยู่โคกในจังหน่อย บ่ถึงเหงื่อนี่หลังนี้ หลังใหม่หลังต่อไป บูปลาแล้ววันนี้ <laughs> อ๋อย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  ฮะ มากอเบ็ดบ่ ยอ หลังไหนยังอยู่เหงื่อยังอยู่ พี่หลังพี่ถือ คือสิแม่น ก็ได้ยินเสียงจุ้มจุ้มอยู่ คือสิถือตอนหลังนี่เนาะ ยินเสียงดีดนำตุ้มตุ้มอยู่ ฮะ กำลังเจ้าถือบ่ ล้างนี่ก่อนสาวล้างนี่ก่อน คันนี้เสียงตุ้มๆอยู่ บ่ถือบ่ ใช่เลย อยู่ใช่เดียววันนี้ดิ ตุ้มตุ้มยุงยานี่โอ้ยพี่ เดี๋ยวนี่ นี่ ท่านผู้ชมนี่ โอ้ย ตัวปัวเลยตัวพูดตัวใหญ่หนึ่ง แต่อยากจอยไปจังหน่อยเนาะ <laughs> จอยไปหน่อยหนึ่ง นี่ เห็นเอเป้เลยนี่ โอ้ หักขาแล้วบ่คือเป็นจังซี่บ่แม่นเนาะ โอ้ยังบ่ทันหักเนาะพูดพูด เฮ็ดคือโกหักขานี่ อ๋อปลาคอปลาคอ นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่เห็นแต่หางนี่อุ้ยปลาคอปลาช่อนปลาช่อน ฮ่าฮ่า เบิ่งสิคุบลงเบิ่งเป็นตายอยู่บ่ ไปแล้ว เบิ่งหมาดคุบก็ฮู้ บ่ได้กินมัน อย่ามันปล่อยมันไป เอาเล็กแทงมันน่ะ อุ้ย อุ้ยขึ้นไปแล้วพุ่น ปอตัว โอ้จนเปียกเบิดหนูบ่วะ สัตว์จวดขึ้นไปเลยได้ ว่าที่กบมันสิขึ้นไปของแขวปะนั่น หลังนี่ บ่ถือเนาะหลังนี้เนาะ นี่ <coughs> ใช่เพิ่นว่าหลังถือ อู้หลังนี่หาวอีหลีตัวนี้ หาวกว่าตัวนั้นเนาะ ว้าตัว หาวอีหลีเพิ่นนี่พูด <laughs> เรียบร้อยจัดไป
บ่เป็นเรื่องที่เขา ทอกเลย กลมแล้วนี่เนาะ
กลมแล้ว เขาบ่ค่อยงามปานใด
ธรรมะ
เขาบ่ค่อยงามแต่เริ่มอยากถอกแล้วนี่ เริ่มสิกลมแล้วก็ยังบ่กลมปานใด เบิดเย็กเลยซ้ำนี่ กระสุดเย็กเลยซ้ำนี่ เพราะว่าสิปลดเอาตัวน่ะ บังเอิญไปเจอปลาขอเลยบ่ได้ปลด บ่ได้ก็ไอ้ตื่น ไปเลยดิมันขุ่นถึงน้ำขุ่นเลย ยามันประคองหน่อยๆ โคบ่ใหญ่ เป็นไรโค เคาะไหม เบ็ดเบิดตี้ ยังนี่ ว่าน้ำมันหัวลงนี่
ลง ลัง
ทึกลังนี่นี่ เป็นอ้วนตูนอยู่ เขาว่าจิปลดเอาไง โคมขาดแล้ว บุเห็นหุงบัดนี้ <laughs> อาศัยแต่เพชร กล่องบัดนี้ โอ้โหหลังนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยหลังนี่ นี่อุ้ยโดดแห้งอีหลีนี่พุ่นพุ่น ปลาตัว <laughs> ตัวอลันเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ คักแล้วคักแล้ว เสียบเหยื่อเลยปลดแล้วก็เสียบเลย แล้วเลย โอเค
ลงห้องสองสามหลัง
โบสูงพูดวะ ไป ลงห้องบ่ ไปลงห้องอีกเนาะ หลังหนึ่งอยู่นี่บ่บ่มีเลย จะห้อยไก่อ๋อเต็มมาถึงจะห้อยไก่ นี่ ไก่ป่าได้นี่ จักมือสิมาหาอีแถวนี่ จัดการเพิ่นเบิ่งไก่ป่า มี 3-4 ตัวนะเห็น ไปเห็นตัวมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุงพลเลย
นั่นน่ะ ร้อนเลยบ่
บ่ดิดิ ได้บ่ อู้ติดอยู่นอกพี่ ใช้ไงปะเนี่ยปลาตัวเห็ดอัวตัวอยู่ <laughs> เบ็ดเป็นบุกินโอ้ย แนวนั้นแหละ สมจังสันแหละ ใส่เบ็ดเป็นบุกินเบ็ดให้ไล่คุบเอา หลังนี่มิดเนาะบ่ถือ เนี่ยกบมีกบแต่บ่ถือ มันลึงเบ็ดบ่ มีคนมาใส่เลย หลังนี่บ่ได้เนาะพัดหลังนี่ นี่ บุถึงเนาะ ไป ต่อไปเลย
ต้นนา
อยู่ห้องมีบ่ห้องนี่
มาลุ่มดอก ใส่
โอ้โห
กบนี่บางเลย
เชี่ยวๆเลยเห็นบ่ มันรักได้ในแถวนี้ มันบ่เข้าได้เบ็ด
รูด
ถ้าเขาไว้ใส่เงียบบ่
ปู
โดดเนาะลังนี่ เหงื่อร้อนเฉยๆเลย มาตัว
สุดท้าย
หลังสุดท้ายบัดนี้มาลุ้นกันพี่น้องสิมานอยู่บ่ โดดดงๆให้นะแม่หลังสุดท้ายนี่ เฮ้ อยู่พุ่นบ่นึกว่าอยู่นี่ แม่นยังอันนี้ ถึงได้อันนี้
คาเนาะ
อะไร ถึงเบ็ดได้อันนี้ อะโก้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะ ถึงได้เบ็ดเนี่ยนี่ เอ้า บ่ได้ปลดซะบ่ฮะ หลุดไปเฉยๆเลย ได้เฉย โอ้ ลักอีหลีกบแถวนี้เนาะ ลักขนาด
หลง
หลุดเฉยเลย
ของตีนสิ อะไรน้ำของตีน
โอ้
เนี่ยขึ้นตรง
เบิดเลยบ่
บน
ใช่มาเบิ่งก่อนแจ๊กๆโต สรุปผลงานมันก่อน ปลดออกมาเลยก็ได้ ถ้าว่าเบิดเลย ปลดได้บ่ โอ้นักคึกเลย นักคึกเลยพี่น้อง เจ้าห้าคาเบิดแล้วเนาะ เออ นี่เปิดได้เลย ของโอ้ นี่ นี่ มีตัวใหญ่ๆเนาะ ครับประมาณจักตัวลุง
ได้10
ประมาณ10กว่าๆเนาะ เกือบๆ15พุ่นแหล้วครับ หลายเติบเลยนี่ ประมาณพุ่นเนาะ มันมื้อนี้10กว่าว่าซั่นซะ ถ้าสิว่า15ก็ยังบ่ถือ เดาไป <laughs> เอา10กว่าโตมื้อนี้มัน แต่ว่า15 16ก็ยังบ่ถือหรือว่า14ก็ยังบ่ถือ ถือว่า10กว่าโตเนาะมื้อนี้ เอาก็สุดท้ายก็ถือว่ามันนะพี่น้องเนาะ กบนี่ก็ได้อยู่10ปลายกว่าโตประมาณ14 15เลยเนาะ สิว่า16หรือว่า13ก็อย่ามันผิดพลาดว่าเอา10ปลายเนาะอยู่ระหว่างนี้เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคมีแต่แต้มใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ่ะสุดท้ายนี่ ผมมีหยังหลายจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าว Athit เนาะ โอ้ยเมื่อก็บ่มีโคมเนาะ ไฟโคมเบิดแบตกระทันหัน โอ้ยต้องได้ใส่แฟลช กล้องนี่แหละเยื่องเมื่อเนาะ